เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ Sharpe Ratio เมื่อไหร่ที่เกิน 1.0 เนี่ยก็แปลว่าคุ้มที่จะเสี่ยง ผมก็เลยลองคำนวณออกมาดูขำๆดูนะว่าแล้วการพนันชนิดหนึ่งในประเทศไทยที่มันถูกกฎหมายมันก็มีเนาะอย่างเช่นลอตเตอรี่ที่ประเทศไทยเนี่ยผมก็เลยลองมานั่งดูว่ามันใกล้เคียงกับ 1.0 หรือเปล่า หรืออาจจะมากกว่า 1.0 หรือเปล่า ถ้ามากกว่า สวัสดีครับ Taishi Hasegawa นะครับ ใน EP เก่าๆนะครับ ผมเคยพูดถึง Sharpe Ratio ซึ่ง Sharpe Ratio เนี่ย เดี๋ยวผมจะ recap คร่าวๆนะครับ Sharpe Ratio เนี่ย มันเป็นวิธีการวัดความคุ้มของการลงทุนนะครับ ในการลงทุนเนี่ย มันมีเลขที่บอกได้ว่าคุณได้กำไรเท่าไหร่ ถูกไหม เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ แต่คำว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะแบบเปอร์เซ็นต์ 100%เนี่ยที่ได้กำไรมา บางทีมันจะมี 100%ที่คุ้มกับไม่คุ้ม มันก็มีเหมือนกัน คำว่าคุ้มก็คือแปลว่าถ้าคุณเสี่ยงน้อยแล้วได้ 100% กับอีกอันหนึ่งคือเสี่ยงมากกว่าเยอะ แล้วได้ 100% เท่ากันเนี่ยแปลว่าเสี่ยงน้อยมันคุ้มกับสิ่งที่คุณเสี่ยงไป การลงทุนมันมีความเสี่ยงตลอดเนาะ เพราะฉะนั้นไหนๆถ้าจะได้ 100% อยู่แล้วเนี่ยก็อยากให้ได้ 100% ที่เสี่ยงน้อยกว่า อันนี้คือเป็นสิ่งที่นักลงทุนต้องเจอกันในมิติที่ระยะยาวนะ ยังไงก็ต้องมีอัตราการแกว่งเรียกว่า volatility หรือ standard deviation ซึ่งมันตีความได้ว่าเป็นความเสี่ยง เพราะว่ายิ่งแกว่งเยอะ หมายถึงว่าราคามันขึ้นลงขึ้นลงเยอะมากๆเนี่ย range ที่มันขึ้นลงเนี่ยมันกว้างก็แปลว่าเสี่ยง ซึ่งพวกนี้จริงๆทุกทรัพย์สินมันก็มีหมดนะครับผม แม้ว่าจะเป็นหุ้นเนี่ยก็หุ้นกราฟมันก็ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง และขึ้นเยอะตกเยอะบ่อยๆ ก็แปลว่าเสี่ยงมากๆ แล้วในระหว่างเสี่ยงมากๆเนี่ยคุณได้กำไรเท่าไหร่ล่ะ คุณอาจจะได้เยอะก็ได้ แต่ไอ้คำว่าเยอะเนี่ยมันคุ้มต่อสิ่งที่คุณเสี่ยงหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะครับ ซึ่ง Sharpe Ratio เนี่ยมันเป็นตัวที่จะมาคำนวณให้ดูว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม บางทีเนี่ยการลงทุนที่ผมได้ผลตอบแทนน้อยแต่ความเสี่ยงน้อยๆเนี่ยหารออกมาได้ Sharpe Ratio ที่จริงๆอาจจะไม่ได้คุ้มเมื่อเทียบกับทรัพย์สินที่มันเสี่ยงมากๆแต่มันได้กำไรสูงมากๆก็ได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่จะคำนวณแล้วก็มาเทียบกันได้นะครับ บางทรัพย์สินบางคนบอกว่าเฮ้ยมันขึ้นเรื่อยๆมันเสถียรอยู่ระยะยาวอย่างเช่นแบบที่ดินอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยถ้ามาดูรายละเอียดจริงๆเนี่ย อัตราการแกว่งมันอาจจะสูงก็ได้เนาะคุณแค่ยังไม่ได้ติดตามราคาของทุกวันหรือทุกเดือนทีๆในระยะเวลายาวๆคุณอาจจะดูแค่วันขายอย่างเดียว30ปีถัดไปแล้วขายอะไรเงี้ยแล้วก็มาดูว่าราคามันขึ้นเท่าไหร่แต่ในระหว่าง30ปีมันอาจจะขึ้นลงอยู่ก็ได้คุณอาจจะเจอวิกฤตอะไรก็ตามหรืออาจจะเจอน้ำท่วมหรืออาจจะเจอ pandemic อะไรเงี้ยราคามันก็อาจจะขึ้นลงแต่มันยังไม่ได้ถึงจังหวะที่คุณจะขายไงคุณก็ไม่ได้มาสนใจไอ้ตัวราคาคุณก็ไม่ได้จะมาพลอต ว่าราคามันแกว่งเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคุณก็เลยไม่รู้ว่ามีความเสี่ยงแต่จริงๆมันมีความเสี่ยงตรงนั้นเนาะซึ่งถ้ารู้อัตราการแกว่งซึ่งที่มันเป็นความเสี่ยงเนี่ย รู้ตรงนี้แล้วมันก็จะง่ายต่อกับการวัดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มเพราะว่าตัว Sharpe Ratio เนี่ยมันเอา ผลตอบแทนมาหารกับ อัตราการแกว่ง เนาะผลตอบแทนหารกับอัตราการแกว่งเมื่อไหร่ที่เลข Sharpe Ratio เนี่ยมันได้มากกว่า 1.0 ขึ้นไป ความหมายก็คือผลตอบแทนมันสูงกว่าอัตราการแกว่งเนี่ยแปลว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้ม เพราะว่าคุณเสี่ยงที่จะเสีย 50% แต่ upside คุณได้ผลตอบแทนได้ 60% สมมุติเนาะ 60 หาร 50 ก็แปลว่ามากกว่า 1.0 แปลว่าคุณคุ้มที่จะลงทุนที่จะเสี่ยงตรงนี้เพื่อที่จะได้ 60 แต่ทางกลับกันถ้ามีอีกทรัพย์สินหนึ่งที่ได้ 60% เหมือนกัน แต่อัตราการแกว่งมันเป็นตั้ง 100%แปลว่า 60 หาร 100 มันต่ำกว่า 1.0 เนาะมันได้ 0.6 แปลว่ามันไม่คุ้มต่อกับที่คุณเสี่ยงนะครับ คุณอาจจะมีโอกาส ตกตั้ง100ก็ได้ คุณอาจจะได้ 60 ก็จริงอาจจะแจ็คพอตไง จริงๆอาจจะได้ ลบ 100 ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นวิธีการวัดของ Sharpe Ratio ทีนี้เนี่ยที่ผมมาเล่าอันนี้ทั้งๆที่ผมเคยพูดใน EP เก่าๆเนี่ย มันเป็นเพราะว่า วันก่อนนะครับ มีการคุยกับเพื่อนคนหนึ่งเขามาคุยในเรื่องว่าจริงๆ Sharpe Ratio เนี่ยมันจับต้องยากเนาะมันเป็นอะไรที่เจอในหุ้นอย่างเดียวหรือเปล่า มันไม่ได้มีในพวกตอนซื้อคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์หรือเปล่า จริงๆ ผมก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะ ทุกอย่างที่มันมีผลตอบแทนเนี่ยแล้วก็มีราคากลางของมันเนี่ยมันก็คำนวณเป็น Sharpe Ratio ได้หมดเหมือนกัน คำว่าราคากลางเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นตลาด อย่างเช่นแบบตลาดหุ้นหรือตลาดอสังหาริมทรัพย์อย่างเดียว แต่อาจจะแบบเป็น standard price อย่างเช่นแบบไปเล่นบ่อนที่ต่างประเทศก็จะมี roulette poker อะไรเงี้ย พวกนั้นก็จะมีกฎกติกาชัดเจนว่าถ้าได้เท่านี้ถึงจะได้ผลตอบแทนเท่านี้อย่างเงี้ยมันมีกฎเกณฑ์ทั้งหมด อันนี้แหละเขาเรียกว่าราคาตลาด ถ้าคุณมีราคาตลาดแล้วเราก็จะมีการคำนวณว่าผลตอบแทนได้เท่าไหร่เนี่ยคุณก็สามารถคำนวณ Sharpe Ratio ได้ เพราะฉะนั้นการเล่นบ่อนที่ต่างประเทศอย่างนี้เนี่ยมันก็สามารถคำนวณออกมาได้ว่าเกมไหน มันเป็นการพนันที่คุ้มหรือไม่คุ้ม เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ Sharpe Ratio เมื่อไหร่ที่เกิน 1.0 เนี่ยก็แปลว่าคุ้มที่จะเสี่ยง ทีนี้เนี่ยผมก็เลยลองคำนวณออกมาดูขำๆดูนะว่า เอ๊ะ แล้วการพนันชนิดหนึ่งในประเทศไทยที่มันถูกกฎหมายมันก็มีเนาะ มันไม่ใช่ว่าการพนันทุกอย่างมันผิดกฎหมาย อย่างเช่นลอตเตอรี่ที่ประเทศไทยเนี่ยผมจริงๆไม่เคยซื้อแบบจริงจังนะแต่ตอนเด็กก็เคยซื้อขำๆแต่ผมก็ไม่เคยคำนวณมาเลยว่ามันได้เท่าไหร่จริงๆ เพราะว่ารู้สึกว่ารางวัลมันก็เปลี่ยนเรื่อยๆป่ะผมก็เลยลองมานั่งดูว่ามันใกล้เคียงกับ 1.0 หรือเปล่า หรืออาจจะมากกว่า 1.0 หรือเปล่า ถ้ามากกว่า 1.0 จริงๆก็น่าจะไปซื้อเนาะแต่ จริงๆผมก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ามันไม่ถึง 1.0 ไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าของกองสลากเนี่ยเขาก็ขาดทุนใช่ไหมแต่เนื่องจากเขาได้กำไรแปลว่าคนที่ซื้อหวยตั๋วลอตเตอรี่เนี่ยเขาขาดทุนกันเนาะหมายถึงว่าเขา ไม่คุ้มกับการเสี่ยงเนาะคือ Sharpe Ratio มันไม่น่าจะถึง 1.0 ละแต่ผมก็แค่อยากรู้อยู่ดีว่ามันไม่ถึงขนาดไหน มันอาจจะใกล้เคียงก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้ใกล้เลยก็ได้ อ่ะผมทำ Excel มาละ ถ้าว่างๆ เดี๋ยวผมจะเอาไปแปะใน description ให้ดูด้วยนะครับผมคำนวณง่ายๆเลย รางวัลที่ 1 ตั๋วละ 600 บาท แล้วก็มี 100 ตั๋ว รางวัลใกล้เคียงที่ 1 ก็คือผมเรียกว่าเป็น 1.1 แล้วกัน ซึ่งมันแปลกมาก แต่ก็ รางวัลอยู่ที่ 100,000 บาท แล้วก็มี 200 ตั๋วนะครับผม รางวัลที่ 2 จริงๆมัน รางวัลมันดีกว่ารางวัลใกล้เคียงกับที่ 1 เนาะ มันอยู่ที่ 200,000 บาท รางวัลอยู่ได้ 200,000 บาท แล้วมี 500 ตั๋ว แล้วรางวัลที่ 3 80,000 บาท มี 1,000 ตั๋ว รางวัลที่ 4 40,000 บาท มี 5,000 ตั๋ว รางวัลที่ 5 มี20,000 บาท เป็น 20,000 บาท แล้วก็มี 10,000 ตั๋ว ส่วนรางวัลรองลงมาก็จะเป็น 3 ตัวหน้าได้รางวัล4,000 บาท มีตั๋ว 200,000 ตั๋ว ที่จะได้รางวัลอันนี้นะครับ แล้วก็ 3 ตัวท้าย 3 ตัวหลังเนี่ยก็คือ 4,000 บาทเหมือนกัน แล้วก็จำนวนก็ 200,000 ใบเหมือนกันเท่ากันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือรางวัลที่ 2 ตัวสุดท้าย 2 ตัวท้ายเนี่ยได้รางวัล 2,000 บาท แล้วก็มีจำนวน 1 ล้านตั๋ว โอเค อันนี้ก็คือคร่าวๆเนาะ สิ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือว่าตั๋วทั้งหมดที่อยู่ในตลาดเนี่ยมันมี 100 ล้านฉบับ แล้วใน 100 ล้านฉบับเนี่ย ตั๋วราคาใบหนึ่งก็คือประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 100 บาทเนาะ แปลว่าราคาตั๋วทั้งหมดในตลาดเนี่ยเอามารวมกันเนี่ย ราคาอยู่ที่ 10,000 ล้านบาท อันนี้คือ cost ที่จะซื้อตั๋วทั้งหมด เพื่อที่จะได้รางวัลทั้งหมดเนี่ยคุณต้องซื้อตั๋วทั้งหมด ไม่งั้นคุณรางวัลทุกอันไม่ได้เป็นของคุณเนาะ เพราะฉะนั้น 10,000 ล้านอันนี้เป็น cost ของคุณ แต่รางวัล upside ที่คุณได้ล่ะ เอารางวัลทั้งหมดอะมาคูณจำนวนกับ จำนวนที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยมาคูณกันแล้วก็มาบวกกันทั้งหมดเนี่ย รางวัลทั้งหมดรวมกันอยู่ที่ 4,800 ล้าน แล้วราคาตั๋วทั้งหมดอันเนี้ยอยู่ที่ 10,000 ล้าน คุณเห็นยังครับว่าราคาคุณซื้อมา 10,000 เนี่ยแต่เปิดออกมาข้างในมีแค่ 4,800 คุณคิดว่าคุ้มไหมคำนวณอย่างนี้เลย ผลตอบแทนหารกับความเสี่ยง ผลตอบแทนคือ 4,800 ล้าน ความเสี่ยงก็คือ cost ที่คุณต้องจ่ายก็คือ 10,000 ล้าน 4,800 หาร 10,000 ก็คือประมาณ 0.48 ก็คือไม่ถึง 1 ไม่ได้ใกล้ด้วยซ้ำโคตรไกลเลย คืออันนี้คือ Sharpe Ratio ถ้ามามองในความคุ้มที่คุณเสี่ยงเนี่ย ก็คือถึงว่าไม่คุ้มในเชิงของนัก stat นะครับผม อันนี้คือเป็นสูตรของ stat ซึ่งในชีวิตจริงคุณอาจจะแจ็คพอตก็ได้ว่าชีวิตนี้คุณเคยซื้อแค่ตั๋วเดียวแล้วก็ได้รางวัลที่ 1 ก็โชคดีไป แต่อาจจะมีบางคนที่แบบซื้อมาทั้งชีวิตแล้วก็ไม่เคยได้รางวัลที่ 1 เลย ก็มีเหมือนกัน ซึ่งมันก็แล้วแต่แหละ มันก็เป็นการเฉลี่ย มันก็อยู่ที่โชคด้วยแหละ เพราะฉะนั้นถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยมันก็ถือว่าไม่คุ้มนะครับผม อันนี้คือ Sharpe Ratio ใน reality ใน real life ในชีวิตจริงที่มันสัมผัสง่าย อันนี้คือตัวอย่างแรกนะครับ อ่ะตัวอย่างที่ 2 คราวนี้ผมถ้าสมมติผมบินไปสิงคโปร์แล้วก็ไป Marina Bay Sands ถ้าผมเข้าไปอันแรกเลยที่ผมชอบไปเนี่ยก็คือไปนั่งที่รูเล็ตเพราะว่าตรงนั้นมันมีคนเยอะผมชอบคุยกับคน แต่คนชอบไม่ชอบคุยกับผมนะไม่รู้ทำไม เออแต่ไม่เป็นไร คือผมก็ไปรูเล็ตแล้วก็จะมีdealer ที่ spin ลูกใช่ไหมแล้วก็จะเป็นวงกลมๆ แล้วก็จะมีเลขอยู่ประมาณ 36 เลข1ถึง30อ๋อแต่มีเลข0ด้วยก็มี 37 เลข แต่เรื่องของเรื่องคือผมก็จะชอบไปแทงเลขว่าเออน่าจะได้อะไรโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็น fair game เนี่ยโอกาสที่ได้มันก็คือ1ส่วน37เนาะ1ส่วน37แปลว่าถ้าคุณลงเลขเดียว 37 ครั้งเนี่ย by theory อ่ะคุณจะมีแค่ครั้งเดียวที่ได้รางวัล แต่ครั้งเดียวที่ได้รางวัล ครั้งนั้นเนี่ยคุณได้ผลตอบแทน ถ้าเป็นเกมของ roulette ถ้าที่สิงคโปร์เนี่ยมันอยู่ที่ 35 เท่า คุณลงไป 37 ครั้งได้ครั้งหนึ่ง แต่ครั้งหนึ่งที่คุณได้อะคุณได้ 35 เท่ากลับมา เริ่มเข้าใจยัง คือสิ่งที่คุณได้อันนี้คือผลตอบแทน 35 เหรียญเนาะ แต่เพื่อที่จะได้ 35 เหรียญ1ครั้งเนี่ยอาจจะเสีย 37 ครั้งก็จะเป็น 37 เหรียญ 35 หาร 37 ให้ทายครับว่ามันเกิน 1.0 หรือเปล่า ไม่ต้องทายก็ได้ หารมาไม่มีทางเกิน 1.0 นะครับ เป็น 0.9 something 0.95 หรืออะไรก็ว่าไป แต่ว่าถ้ารูเล็ตถ้าเป็นแทงเลขเดียวเนี่ย ก็คือถึงว่าไม่คุ้มนะครับ ซึ่งในชีวิตจริงคุณก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้ อาจจะแจ็คพอตครั้งแรกคุณอาจจะได้คุณก็อาจจะคูณ 35 เท่า หรือคุณอาจจะได้ 35 เท่า 2 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่นะ ก็มันก็ไม่เสมอไป แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ไม่แน่นอนก็คือเจ้าตรงนั้นเขาอาจจะใช้แม่เหล็กหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าคนไหนไม่รู้ก็อย่ามาถามผมนะ ผมตอบไม่ได้มากกว่านี้ <laughs> แต่ก็เนาะทุกคนก็ต้องรู้เนาะคาสิโนมันก็เป็นธุรกิจแหละเขาก็ต้องทำทุกวิถีทางให้เขาได้กำไร ก็คืออันนี้ก็คือเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่จะมาบอกว่าถ้าเล่นเกมรูเล็ตถ้าแทง 1 เลข อันเนี้ยถ้าพูดถึง Sharpe Ratio เนี่ย Sharpe Ratio ไม่เกิน 1.0 เพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มที่จะเล่นนะครับ ไม่คุ้มที่จะเสี่ยง เหมือนกับหวยนะครับ หวย Sharpe Ratio 0.48 มันไม่ถึง 1 ก็แปลว่าไม่คุ้มที่จะเสี่ยง ตัวอย่างหนึ่งอันที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องการลงทุนหน่อยเซ็ต50เลยง่ายๆเซ็ต50ในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ปี 1970 นะจนถึงวันนี้ อันนี้คือ history นะ มันมีค่าเฉลี่ยที่ผลตอบแทนได้ 7%แล้วอัตราการแกว่งอยู่ที่ 15%ก็คือแกว่ง 15%แหละ มีโอกาสตก 15%มีโอกาสขึ้น 15%เฉลี่ยเฉลี่ยดูมันก็ขึ้นอยู่ 7%ต่อปี เอา 7 หาร 15 มันก็อยู่ที่ 0.4847 เพราะฉะนั้นมันยังไงก็ไม่ถึง 1.0 แปลว่าเซต50ก็ไม่คุ้มในเชิง Sharpe Ratio ไม่คุ้มที่จะเสี่ยงใน Sharpe Ratio เหมือนกันนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือตัวอย่างทั้งหมดที่เป็น Sharpe Ratio ที่จับต้องได้ในชีวิตจริงนะครับผม อาจจะเป็นหวย 0.48 อาจจะเป็นหุ้น 0.47 อาจจะเป็นรูเล็ต 0.95 something ก็ยังไงก็ไม่คุ้มที่จะเสี่ยงอยู่ดี แต่วันก่อนเนี่ยมีคนคอมเมนต์ในสิ่งที่ผมโพสต์ที่เรื่องที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการพนัน แล้วก็คำนวณมาเป็น Sharpe Ratio แล้วก็บอกว่าไม่คุ้มเนี่ย แล้วมีคนเถียงส่วนหนึ่งแล้วก็มีคนเห็นด้วยส่วนใหญ่เหมือนกันกับผมเนาะ ผมก็เข้าใจผมก็ตลกดีที่ผมพูดไปแล้วก็มีคนเห็นด้วย แต่คนในระหว่างคนที่ไม่เห็นด้วยกับผมเนี่ย มันมีคนหนึ่งที่ อธิบายเหตุผลมา แล้วผมรู้สึกว่า จริงๆผมเห็นด้วยกับเขาเหมือนกัน เพราะว่าเขาบอกว่า ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่เคยซื้อหวยเพื่อที่จะมาหวังว่าจะได้ผลตอบแทน เพื่อที่จะมาคืนทุนตั้งแต่แรก อันเนี้ยคนนี้อาจจะเป็น mindset ของคนนี้คนเดียว แต่รู้สึกว่า mindset ที่ผม ก็เห็นด้วย เพราะว่าเขาบอกว่าเขา มองว่าการซื้อหวยเนี่ยมันเป็นการซื้อความหวังในอนาคต ในระยะสั้น มันเหมือนเป็นการซื้อความสุขครับว่าเออเนี่ย2อาทิตย์ถัดไปอาจจะได้อาจจะลุ้นได้นะ ซึ่งมันก็แบบตั๋วละ100 บาทซื้อปึกหนึ่ง10แผ่นก็1,000 บาท มันอาจจะไม่ได้เยอะสำหรับเขา แต่เรื่องของเรื่องคือเขาคิดว่าเขาไม่ได้หวังว่าผลจะได้ผลตอบแทนหรือจะคุ้มหรือเปล่า แต่เขาคิดว่ามันเป็นการซื้อความสุขในระยะสั้น ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอ่านแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจว่ามี mindset อย่างนี้จริงๆก็ make utility out of lottery ก็ได้เหมือนกันนี่หว่า ก็คือแบบใช้ lottery เป็นผลประโยชน์ได้เหมือนกันนี่นะทันที่ด้วยการคำนวณเป็นเลขออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีผลตอบแทนที่ดี หรือไม่ได้มีความคุ้มตรงนั้น แต่สำหรับคนบางคนที่มี mindset แบบนี้จริงๆก็เป็นสิ่งที่คุ้มเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็เลยเป็นตัวอย่างที่จะมาแชร์ แล้วก็จริงๆก็อยู่มันก็ไม่ได้เป็นเลขอย่างเดียวนะ มันอยู่ที่ mindset ของคนว่าคิดว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม อันนี้ก็เลยจะขอจบด้วยแค่นี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผม Taishi Hasegawa นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ